สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มภาณุมาศเหมติรันตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้ากำลังเตรียมการที่จะไปไหนครับคุณหมู
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครกรมพระราชวังบวรสถานมงคลนะครับ
ซึ่งตอนนี้เวลา 7 นาฬิกาตรง ไปกันเลย ตอนนี้เวลา 8 โมงครึ่งเราก็ได้มาถึงที่ สนามหลวงเรียบร้อยแล้ว ที่นี่ แบบคุณหมูแบบ อากาศดีมากอ่ะ คือแบบแดดอ่อนๆลมเย็นๆอ่ะ เรามาเล่น เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อ่ะ ถ้าพูดถึงสนามหลวงก็ต้องเล่นว่าวอะเนอะแต่ เฮ้ย เมื่อกี้เรามายังไงอ่ะคุณหมู
อ๋อ ก็ เราก็ลงรถเมล์นะครับ ลงมาถึงประมาณ 8:30นะครับ ซึ่งสมาชิก เพื่อนในกลุ่ม อีก7คนนะครับ ซึ่งเราก็หากันไม่เจอนะครับไลน์ไปก็ไม่ตอบ ซึ่งเราก็ไม่รู้จะ ตามหายังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มาดูบรรยากาศ รอบๆสถานที่สำคัญใกล้ๆพิพิธภัณฑ์ที่เรามา ทัศนศึกษากันนะครับ หรือมาแบบ ดูกันนะครับทำไปส่งอาจารย์ก็
ที่นี่มีอะไรสำคัญมากครับคุณหมู
ทีนี้ก็ข้างๆข้างๆฝั่งซ้ายมือของผมนะครับ ก็ของพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะเป็นมหาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ ส่วนฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะเป็น โรงละครแห่งชาตินะครับ ซึ่งก็ แล้วก็นู่นครับด้านซ้ายมือสุดนู่นจะเป็นวัดพระแก้วนะครับ ซึ่งก็เป็นสถานที่สำคัญต่างๆ ที่ อยู่ละแวกใกล้เคียงกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับ ที่เรามาทัศนศึกษากัน ซึ่ง ตอนนี้มันก็เป็นเวลาประมาณ8:30นะครับ ซึ่งพิพิธภัณฑ์เนี่ยยังไม่เปิดให้เราเข้าไปนะครับ จะเปิดเวลาประมาณ9โมงตรงนะครับ ในเวลานี้เราก็คงต้องไปตามหาเพื่อนที่เหลือก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้าเพื่อนไม่ครบก็คงถ่ายไม่ได้ครับ โอเค
โอเค ไปกันเลย
ได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันตัวแทนกลุ่มภาณุมาศเหมติรันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเขตพระนครค่ะ
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะคะ เดิมคือพระราชวังบวรสถานมงคล เป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนพระองค์ของรัชกาลที่ 4 นะคะ และต่อมาได้ทำการบูรณะค่ะ ในรัชกาลที่ 5 และสร้างขึ้นเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่ กรมพระราชวังบวรสถานมงคลแล้วนะครับ พวกเราจะไปไหนกันต่อครับคุณปอ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศโดยรอบกันนะครับ
ครับ เสร็จแล้วก็เชิญชมกันเลยนะฮะ
ตอนนี้เราก็สมาชิกในกลุ่มเราก็ครบแล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าขาดไปคนนึงซึ่งก็คือเป็นมือกล้องนะครับ คอยถ่ายวิดีโอ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่หน้าที่หน้า พระที่นั่งศิวโมกขพิมานนะครับ ซึ่งเราจะมาแนะนำรายชื่อสมาชิกกลุ่มแล้วก็ชื่อเล่นนะครับ ชื่อจริง ผมคนแรกเลยนะครับ ผมชื่อนายพจนาถอิลเลอร์ ชื่อเล่นชื่อหมูครับ
ครับผมสุริยาฟ้าวันตีนะครับชื่อเล่นชื่อโอมครับผม
ดิฉันนางสาวเปียมนบงกับนำคนชื่อเล่นชื่อสาลี่ค่ะ ดิฉันนางสาวนันทชาไตรลีชื่อเล่นชื่อผักกาดค่ะ
ดิฉันนางสาวชนทิชาศาสนากุลชื่อเล่นชื่อฟ้าค่ะ
ดิฉันนางสาวบุษณีกามีพึ่งชื่อเล่นชื่ออุ้มค่ะ
ดิฉันนางสาวพิทยารัตน์ศรีเพ็งค่ะ ชื่อเล่นชื่อนกค่ะ
ดิฉันนางสาวลักษิตาพิลานาวรชื่อเล่นชื่อไอซ์ค่ะ
ผมนายถาวรพงษ์เชื้อหาครับชื่อเล่นชื่อปอ
ครับผมนายณภัทรก่อนะฮะชื่อเล่นชื่อเบนนะครับผม ครับสวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงพระที่นั่งศิวโมกขพิมานแล้วนะครับห้อง พระที่นั่งนี้ใช้เป็น ห้องจัดแสดงประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับผม
สวัสดีครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมคือธรรมจักรและกวางหมอบนะครับ พบที่วัดเสน่หาอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมเป็นศิลปะ พุทธทราวดี พุทธศตวรรษที่ 12 มีอายุประมาณ 1,400 ปีมาแล้วครับ
และที่เห็นด้านหลังผมตอนนี้ คือพระวิษณุสี่กรพบที่เมืองโบราณศรีเทพอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์พุทธศตวรรษที่ 13 มีมาเมื่อ 1,300 ปีมาแล้วครับ
ครับแล้วต่อไปที่อยู่ด้านหลังผมนี้ก็คือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะครับครึ่งองค์นะครับ พบที่ วัดเวียนอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นศิลปะศรีวิชัยนะครับ พบประมาณพุทธศตวรรษที่ 14 นะครับมีมาประมาณ 1,210 ปีถึง 1,250 ปีมาแล้วนะครับ
ครับผมที่เห็นอยู่ด้านหลังก็คือพระวิษณุสี่กรนะฮะพบที่เขาพระเหนืออำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาปลายพุทธศตวรรษที่ 12 ครับผมหรือเมื่อ 1,350 ถึง 1,400 ปีมาแล้วนะครับผม
ครับแล้วที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี่ครับเป็น ทับหลังภาพหงส์และลายซุ้มพันพฤกษานะครับ พบที่อำเภอวัฒนานครนะครับจังหวัดสระแก้ว ประมาณพุทธศตวรรษที่ 13 นะครับมีมาประมาณ 1,300 ปีมาแล้วนะครับ
ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งหรือศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง พบที่เมืองปราสาทเมืองโบราณสุโขทัย ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย อักษรไทยสุโขทัย ภาษาไทย พุทธศักราช 1835 และศิลาจารึกนะคะ ยังถูกบันทึกให้เป็น มรดก แห่งความทรงจำโลก เมื่อปีพุทธศักราช 2546 ค่ะ
ค่ะสำหรับด้านหลังดิฉันนะคะ ก็คือพระอิศวรจากเทวสถานสำหรับพระนครนะคะ เป็นศิลปะสุโขทัยพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 ค่ะ มีมา 600 ถึง 700 ปีมาแล้ว
ค่ะ พระพุทธรูปนี้นะคะ ชื่อว่าพระพิษณุค่ะ เป็นเทวสถานของพระนครนะคะ สร้างในสมัยอยุธยาค่ะ แล้วก็สร้างในพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 องค์นี้นะคะ มีอายุราว 600 ถึง 700 ปีแล้วค่ะ
พระพุทธรูปปางมารวิชัย3องค์นะคะ เป็นพระพุทธรูปที่ค้นพบที่อำเภออุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี มีอายุความเป็นมากว่า 800 ปีแล้วนะคะ เป็นศิลปะโบราณของเขมร ในประเทศไทยค่ะ
นี่นะคะเป็นแท่นเสาสลักภาพพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ และเทพฮินดูค่ะ ขุดพบที่วัดกลางอำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นศิลปะแบบเขมรโบราณในประเทศไทยนะคะ ในพุทธศตวรรษที่ 17 เป็นระยะเวลากว่า 900 ปีมาแล้วค่ะ
และนี่นะคะก็คือพระเศียรพระพุทธรูปค่ะ ขุดพบในวิหารหลวงวัดพระศรีสรรเพชญ์ค่ะ ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นศิลปะของอยุธยาค่ะ พบเมื่อพุทธศตวรรษที่ 21 ก็ประมาณ 500 กว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันตรงที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะคะ พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์เป็นพระที่นั่งภายในพระราชวังบวรสถานมงคล สร้างขึ้นโดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ โดยมีพระนามว่าพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ เดิมสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ มีพระราชดำริให้สร้างขึ้นเพื่อทำการประกอบราชพิธีต่างๆ
ค่ะและด้านหลังของดิฉันนะคะ ก็คือพระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะได้ปิดให้บริการชั่วคราวค่ะ เพื่อทำการบูรณะสถานที่ค่ะ
พระที่นั่งอิศเรศราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างพระที่นั่งอาคารก่ออิฐถือปูนสองชั้น แบบตะวันตกขึ้น เป็นหลังแรกในพระบวรราชวัง ตรงบริเวณที่เคยเป็นที่ประทับเก๋งจีน เพื่อทรงใช้ประทับและเลี้ยงรับรองพระราชอาคันตุกะ เดิมชื่อพระที่นั่งวังจันทร์ พระที่นั่งชั้นบนเป็นที่ประทับตกแต่งตามแบบตะวันตกอย่างงดงาม สำหรับชั้นล่างเป็นที่อยู่ของพนักงาน
และนี่นะครับคือโบราณวัตถุที่ค้นพบในสมัยศตวรรษที่ 17 มาชมกันเลยครับ
ไปร้อนอ่ะตอนนี้ถึงไหนแล้วอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อาคารมหาสุรสิงหนาทนะครับ
ค่ะและทางมาอาคารมหาสุรสิงหนาถนะคะ ด้านขวามือของเราจะเป็นโบราณวัตถุศิลปะของลพบุรีนะคะ ซึ่งค้นพบในพุทธศตวรรษที่ 16-17 ค่ะ แล้วเราก็จะไปดูด้านต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะและทางด้านซ้ายของเรานะคะ เป็นพระที่นั่งวสัน
ตพิมานนะครับ
ตพิมานนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะกำลังบูรณะ สถานที่อยู่ค่ะ
และทางขวามือของเรานะครับ คืออาคาร
สุรสิงหนาถนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะจะเป็นศิลปะทาง ทวารวดีค่ะ แล้วเราก็จะไปดูศิลปะทางวัตถุนะคะทางด้านในกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงภายในอาคารมหาสุรสิงหนาถค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาอยู่หน้าห้องจัดแสดงอะไรคะ
โบราณวัตถุศิลปะทางเอเชียนะครับ
และโบราณวัตถุ ศิลปะเอเชียนะคะ ถูกค้นพบเมื่อพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 15 ค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะเป็นรูปสิงห์ค่ะ ศิลปะจามนะคะ
และตอนนี้นะคะเราก็จะพา เพื่อนๆขึ้นไปดูชั้น2กันนะคะ ว่ามีอะไรไปตามมาเลย
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาทางชั้น 2 แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าห้องศิลปะสมัยทวารวดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่พระตำหนักแดงนะครับ
พระตำหนักแดงนะคะ สร้างขึ้นภายในพระราชวังบริเวณหลังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทรัชกาลที่1ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โรงราชรถแล้ว
ค่ะ เมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยานะคะ เรียกที่นี่ว่าโรงใส่พระพิชัยราชรถค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ริมกำแพงขั้นท้องสนามหน้าพระที่นั่งจักรวรรดิชัยรณรงค์ที่1ค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันนะคะโรงราชรถเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร สำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ใช้เป็นที่เก็บรักษาและแสดงนะคะ ราชรถราชยานค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ภารกิจของเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ หวังว่าสารคดีของเรา ชุดนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มภาณุมาศเหมติรันก็ขอจบการทำภารกิจเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ เย้
Pages, you just hold me. I won't ever let you go. When I'm away, I will remember how you kissed me under the lamppost back on 6th Street, hearing you whisper through the phone. Wait for me to come home.